สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เมนูปลาอีกแล้วค่ะวันนี้ทำเมนูปลานิลนึ่งสมุนไพรค่ะตำพริกแกงนะคะพริกข่าตะไคร้ใบมะกรูดหัวหอมกระเทียมนะคะโขลกรวมกันแบบนี้เนาะเสร็จแล้วเราก็จะนำไปหมักปลากันนะคะแบบนี้เลยใส่ลงไปเลยนะคะความเผ็ดก็คือตามใจเราเลยนะคะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยก็ใส่ได้เลยเนาะรสดีนะคะน้ำมันหอยน้ำตาลแล้วก็น้ำปลาวันนี้แม่ก้อยปรุงแค่นี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ตามด้วยเกลืออีกเล็กน้อยนะคะเสร็จแล้วเดี๋ยวเราคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผักเครื่องสมุนไพรนะคะ ใบมะกรูดต้นหอมนะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำไปใส่ในกระทะกันเนาะ ก็จะเป็นเมนูนึ่งสมุนไพรหรือจะเรียกว่าหมกหม้อก็ได้นะคะแล้วแต่เราจะเรียกไปเนาะ ใครชอบเป็นปลาร้าก็สามารถใส่ได้นะคะแม่ก้อยก็ใส่แค่นี้เลยเนาะ แค่นี้ก็อร่อยมากๆแล้วนะคะ ทุกคน นี่เรามาเรียงในกระทะแบบนี้นะคะ ตอนที่เราจะนำไปตั้งไฟนะคะ เราก็จะเติมน้ำเปล่าไปนิดนึงเนาะ แล้วก็ใช้ไฟกลางนะคะ ไม่กี่นาทีก็สุกแล้วเพราะว่าปลานิลสุกง่ายมากๆเลยเนาะ เมนูปลาก็คือทำทุกวันนะคะ นึ่งต้ม เผาก็คือวนอยู่แค่นี้นะคะพ่อเขาก็กินปลาทุกวันเนาะแม่ก้อยก็กินบ้างเล็กน้อยนะคะ ทุกคนเพราะส่วนมากก็คือจะเป็นเมนูอื่นเนาะเพราะแม่ก้อยเบื่อปลานะคะ <laughs> เริ่มเบื่อแล้วเนาะนี่เสร็จแล้วค่ะเตรียมตักเสิร์ฟได้เลยเมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะทำง่ายอร่อยด้วยแล้วก็หอมสุดๆไปเลยค่ะ